ตั้งเรียงน่ารักนะ
อืม
คือน้องใจรักอะ
เราทำไมมันอยู่ใกล้กล้อง
อืม
น้องใจรักอะ
ใจรักแบบ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
แต่งแล้วพร้อมมีน้องเลยไหมถ้าไม่มีใครจ้างงานเราก็มีลูกเลยก็ได้นะ
ยิ้มเหมือน
อย่าพึ่ง
ฮะพี่ปูว่าไงคะ
กูขอล่ะ
เออ
อ่ะผมตาผม
กูขอล่ะ
เป็ดบน
ครูเรียกเขามาหน่อย
เขาบอก
ไปจะกินพิซซ่าเหรอคะ แปลว่าอะไร
ถามมันอะถามมันก่อนคุยกับมันก่อน
เป็ดอยากกินพิซซ่าเหรอ
โทรไปเบอร์อะไรคะ1112ป่ะ
เป็ดโทรไปสั่งสิอย
เป็ดโทรไปเบอร์1112ลูกไปโทรไป
พิซซ่าอะไรนะคะ
ากกินก็โทรไปสั่งสิ
พิซซ่าอะไรคะเป็ด
เป็ดอยากกินก็โทรไปสั่งสิอะ
คอมพานี คอมพานี เอาสั่งเลยเอาหน้าอะไรลูก
เร็ว 1112
เอาไก่ไหมกี่ชิ้น
เอาไปสั่งสิ
โอ้ สั่งยาวเลยเอา10 ชิ้น เอา10 ชิ้นแล้วเอาอะไรอีก ยืนให้เขาเอาอะไรอีก
เอาอะไร เอาอะไรอีก
ต้องส่งให้ทัน
อะ ดูอ่ะเอาไก่เอาไก่
เอาไก่แล้วอะไรอีก กล่องปลากระเทียมมันบอก
เอาอะไรอีก
เอาอะไรอีก
เอา
สลัดเพราะว่าอ้วนแล้วช่วงนี้เอาอะไรอีกนะ
อะไรอีกคะ สั่งสิอยากกินก็สั่งสิ
คุยกับเขาสิเรียกชื่อเขา
เป็ด
พอมันบอกพอแล้วสั่งให้หน่อย
หนูสั่งเลย
ลุ้นด้วยอ่ะ
เป็ดจะกินไก่แล้ว
มีคนหัวเราะ
น้องอยากกินไก่ ไม่ได้ค่ะลูก แม่ไม่อนุญาตให้น้องกินเราดึงขึ้นมาพร้อมกันเลยเราอย่ามองสีดีกว่า
อ่ะเขาจับให้หนูดึง
หนึ่ง สองสาม
เย้ไม่ซ้ำ
อะไรอ่ะพี่ปู เย่อะไร
ไม่ซ้ำ
เดี๋ยว เย่ฮะอะไรวะเห็นหนอคืออะไรอ่ะ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
Saturn Saturn
เฮ้ย ใช่ปะ
ดาวเสาร์
คือดาวอะไร
ดาวเสาร์
อืม
มีดาวหางฮัลเล่ไหม
ไม่มีค่ะ
ตัวไหนสวยสุดหนูว่าสีน้ำเงินจะสวย
เพราะว่า
เนปจูนเหรอ
ได้ยัง
Mercury สวย
เออ Mercury มันเอาขาวเทาหน่อยเนาะ
ใช่อ่ะขาวขาวน้ำเงินน้ำเงิน
แสดงว่าตัวแรกที่เราแกะมาขี้เหร่สุดเลยนะ
สีส้มนะนะ
โอ้
ใช่ตัว secret ต้องเป็น Earth
คนขำพี่ปู
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมต้องเป็นโลก
ใช่
โลกกับอะไรอ่ะพระอาทิตย์
อ่า
ยูเรนัสมั้ง
เออ
มันมีพิเกตกี่ตัวสองตัว
เอออันนี้สวยอยู่
ใช่ครับไม่ก็พลูโต
สีสีสีเขาละมุนอยู่นะ
มีสีส้ม
โอ้ตรงนี้เขาเป็นดาวให้เห็นอยู่ตรงนี้
มีสีส้มที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้สวย
น่ารักมาก
ถ้าหายไปตัวหนึ่งหนูรู้ป่ะ
รู้
อ๋อโอเค
จริง อยากรู้เหมือนกัน ว่าถ้าของเล่นในบ้านเนี้ยหายไปเขาจะรู้ไหม
รู้ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ไปถึงตัวเนี้ยหกตัวรู้ไหมตัวหนึ่ง
พอใจยังเนี่ยไม่เปิดละเหนื่อยไม่มีแรง
อืม
จากเขาอยากเปิดไอ้ตัวนั้นน่ะของเหลืองๆอ่ะ
เอากล่องเขา
พี่พีทคะเราต้องเปิดมอลลี่ให้ครบก่อนค่ะ
คุณพีทขอกล่องได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เด็กเห็นของเล่นแล้วมันก็ดื้ออะ
น่ารักเนาะ อ่ะ
นึกออกว่าเด็กเห็นว่าน้องเงียบสิลูก
เร็วๆจะครบ400,000แล้วขอใจ400,000นะครับ
แล้วเงียบด้วย
เดี๋ยวเปิดกล่องนี้ให้ดู เป็ด
เอ๊ะ
เหมือนเขาเถียงพี่พีทตลอดเลยนะพี่พีทเรียกเขาจะเถียงตลอดเลยเนาะ
ไม่เขา คือเป็ดเข้าใจว่าผมมาเป็นคนผูก
ก็ตอบอ่ะ เอาเหรอ
แต่ทั้งที่ไม่ได้ไปยุ่งด้วยซ้ำอ่ะแล้วคือเดี๋ยวที่ต้องอยู่ตรงนี้เพราะผมอ่ะ
พี่พีทต้องถามว่าใครผูก
ก็พี่พีเป็นคนสั่งการใช่ไหมลูก
ใครผูกเราอ่ะ ก็ทุกคนอยากเห็นดาราไงเราก็เลยต้องอยู่ตรงนี้ ก็เป็ดดังไม่ใช่หรอ ดังไม่ใช่หรอลูก ก็ต้องอยู่ตรงนี้ทุกวันนั่นแหละจะไปไหนได้ล่ะฮะ
พี่พีทพกเป็ด
จริง
อะไร
ไปเวฟก่อนจะกินมันจะได้ยืดยืด เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวจะกินแล้วค่อยเอาเวฟเดี๋ยวให้เขาจะกินก่อนแล้วหนูเอาไปเวฟให้มันจะได้ยืดยืด
ไปไม่ได้ เราถูกผูกอยู่ 400,000แล้ว
พี่ปูกดหัวใจให้400,000เอ้ยให้400,000
กันแดดพี่บุ๋มใช้อุ้ย จริงปะเนี่ยขอบคุณค่ะ เวอร์ปะ อ่ะดึงค่ะหนึ่งสอง พร้อมยัง เอายัง
เพราะว่า limited
ฮะ
เพราะว่า limited
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่มีในนี้
ใช่เหรอ
ใช่ รอลุ้นเลย
เก็บก่อนยังไม่เปิด
จริงเหรอ เฮ้ย
ให้คนสั่งก่อน
สีใช่
ใช่มันไม่มีในนี้
เหรอ
อุ้ย
ใช่
ปิดปิดปิดก่อนปิด
เก็บก่อน
เอา
แก
อุ้ยคุณบุ๋ม
ไปเลย
โอ๊ยลูกแม่
ทำไมอ่ะมันทำอะไรอ่ะ
จะปีนขึ้นเก้าอี้
เป็น
กระโดดขึ้นเก้าอี้
ปุ่มกรีนไง
ได้ limited ตัวหนึ่งได้ limited
ฉันว่าใช่ฉันเอาพี่
พี่ชัวร์ป่ะคะ
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
หมีก่อน
เดี๋ยวมาเปิดให้ดูเราหนึ่งเดี๋ยวเปิดอีกกล่องก่อนนะครับ ตัวนี้อ่ะ
ฉันว่าใช่
ถ้าไม่ใช่นะ
ตัวนี้อาจจะได้
แล้วใครที่เราไม่ได้อ่ะ เราต้องไปตามหาเขา
เราจะไม่ได้จูปิเตอร์กับเมอร์คิวรี
เราต้องไปตามหาเขาพี่พีท
อะไรนะ
ตัวเนี้ย
เอาหมดได้เหรอคะคุณบุ๋ม
พรุ่งนี้เราไปป๊อปมาร์ทกันเถอะ
ลูกเค้กมันมีกี่กล่องหก
ฮะหก
ได้พรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ อ๋อ
ถ้าตามธรรมดาเราจะเหลือจูปิเตอร์กับเมอร์คิวรี
หรือว่าอันนี้ก็จะเป็น secret อีก
อันนี้ secret
ล้นลานล้นลาน
เดี๋ยวตีอะไรนี้
acting ล้นลาน
คุณบุ๋มคุณเป็ดจะทำล้มปะเนี่ย
เป็ดลูกถ้าหนูทำลมแม่ทุบหลังนะลูกนะ
เป็ด ไม่เป็นลูกรักด้วยนะ
เออเราเป็นพี่เลี้ยงเราไปดูแลสิคะ
โอ้โห
โอ้ยบทอุ้ยบทพี่เลี้ยงแรงมาก
เดี๋ยววัน ที่17 เราต้องออกงานอย่าเป็ดอย่าให้ เดี๋ยววันที่17เราต้องออกงาน
เออจริงๆถ้าใครหิวนะลองกดสั่งพิซซ่าครับแล้วถ้าใครเกิน20 นาทีอ่ะ พิมพ์มาบอกหน่อยนะ
นี่มีคนลองสั่งตามแล้วเกิน20 นาทีมั้งยัง ตื่นเต้นอ่ะ
เกินก็กินฟรี
เหมือนตัวฉัน แต่ฉันเมื่อกี้หนูรู้จริงๆนะหนูพูดหนูสาบานเลยสาบานใช้กี่นิ้ว1 นิ้วพอหนูสาบานเลย
แต่บ้านอย่างนี้ไงลูกสองนิ้ว
ไม่ก็เมื่อกี้ก็เห็นแล้วว่าสีมันไม่มี
หนูสาบาน ว่าไม่ใช่หนูสาบานว่าหนูลุ้นมากว่า หมาไม่ทันดิ
เออ
เป็นคนไม่ดีจริงๆรู้สึกปะ
เผื่อ super secret
อย่าทุบเซเลบ
กินฟรีมั้ง
เดี๋ยว
แอบดูอะเราแอบดูทำไมบอกว่าอย่าแอบดู
ไม่แอบดูแล้วถ้าไม่แอบดูเมื่อกี้ดึงขึ้นมาแล้วนะ
ลุ้น
หนึ่ง
สอง
เธอเคาะไปเราจะเปิด secret แล้วดูพร้อมกันเธอเคาะใจไปเรื่อยๆก่อน
ตื่นเต้นอ่ะ
อันนี้ให้500,000ถึง500,000ไหมไม่ถึง
ไม่ถึงอีก450,000ครับอีกนิดนึง
ตัว secret จะเปิดตอน800,000
โอ้
รอกันนะครับแป๊บเดียวเองประมาณเที่ยงคืนเดี๋ยวก็ได้ละ
วาง
standby
Secret เดี๋ยวฉันจะเปิด ตัวนั้นน่ะที่คิดว่าใช่อ่ะถ้าพี่พีทไม่ได้ดูผิดนะคะ
เอ็ดลงมาตรงนี้
secret แน่ๆตัวนั้น
พี่พีทหรือมันตัวนี้
ไม่ใช่หัวมันฟ้าขนาดนั้น
ถ้าตัวนั้นเดี๋ยวเรา600,000ขอ600,000ไม่ไกลอ่ะเคาะไปอันนี้ตัวนี้ก่อนตัวรอง
อันนี้
1 2
เฮ้ย
เมอร์คิวรี่เหรอ
จูปิเตอร์ก็
ลงไปหน่อย
จูปิเตอร์เหรอ
ซ้ำปะ
จูปิเตอร์เหรอไม่ใช่เหรอ
แต่มัน คล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยนะ
หรือว่าตัวเนี้ยล่ะ secret
มันคล้ายๆตัว
สีหมุนๆเมื่อกี้เลย
ฮะ
นี่
มันคล้ายตัวดาวเสาร์เลยอะ
ทำไมคล้ายตัวนั้นเมื่อกี้อะ
เออ
สีคล้ายๆอยู่
Saturn ป่ะ Saturn
โอ้ได้ super secret ด้วย
ฮะ
ได้
ไม่
เออ
super secret ด้วย
standby ฉันรอด่าเลย
ได้ซ้ำหรือเปล่า
ซ้ำ
เห็นไหม
ได้เหรอ
พี่ปูพูดไม่ผิด
Saturn ใช่ไหม
ซ้ำ
ใช่ไหมบอกแล้ว
สาม
ไหนเขาบอกว่ามีซ้ำล่ะ
6,000 กว่าซ้ำพี่จอม
ไปคืนเขาบอกว่าไปคืนได้นี่
ไปอยู่ในจุ่มในจุ่มเลย
แต่หนูได้ limited ตัวหนึ่งนะ
อ๋อไปเอาอันนี้
ไปใส่อยู่ในจุ่มในจุ่มเลยเธอเตรียมเล่นจุ่มในจุ่มแกไปอยู่ในจุ่มในจุ่มแกซ้ำ
ไม่แล้วแต่เราได้ secret ตัวหนึ่งนะ
แต่เราซ้ำ
แต่เราเคลียร์เรื่องนี้ก่อนค่ะคุณพีท
พี่พีท
ถ่ายรูปก่อนมาแล้ว
เราอยากมีลูกคู่แฝดแต่เราไม่ได้อยากมีมอลลี่คู่แฝดที่ราคาตัว6-7 พัน
ดูเอาโชว์ซ้ำก่อน
โดนแน่มาแล้วมันซ้ำอ่ะ
เดี๋ยวจุ่มในจุ่มไว้เลยลองไปรุ่นในจุ่มในจุ่ม
โมโห 3.8 ริกเตอร์ พี่พีท
แต่หนูได้ secret นะ
พี่พีทเราซ้ำอ่ะ
เดี๋ยวเอาไปขาย
พี่พีท
ใครอยากได้ไหมครับ F ได้เลย F ได้เลยครับขายเท่าไหร่คะ
หนูขาดทุนอ่ะ พี่หนู ขาดทุน
ขายเท่าไหร่บอกมาเลย
ขอดูทุนแป๊บค่ะ
พี่จะซื้อเหรอ 10,000
ไปต่อไหม
ฮะ เอาตัวสีฟ้าเมื่อกี้10,000
10,000 ไม่ได้
ได้พี่เป็นคนเปิดด้วยสีฟ้าเมื่อกี้
อันนี้พี่
อุ้ยรอบแรก
10,000
เอา
ขายพี่10,000
ได้
ขอเลย
แล้วมันบอกจะไปอยู่บ้านเดียวกัน
เดี๋ยวเอาให้นะ
ขอตั้ง
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
10,000
เดี๋ยว ได้ก่อน10,000ก็ 10,000
ฉีดน้ำตาให้หน่อย มันเสียใจเสียน้ำตา อีกแล้ว งานเขาก็ไม่ชวนไป ซื้อก็ซื้อเองตลอดยังได้ซ้ำอีกแล้วครู จุ๋มเก็บ
เฮ้ยเอามาตั้งโชว์ตัวหนึ่งตั้งโชว์ตัวหนึ่ง แทนที่จะขาดแค่ตัวเดียวตอนนี้ก็ขาดสอง
เก็บตัวที่ซ้ำ
ขาดสองตัว
ตัว
ขาดสองตัว
เธอฉันทำจุ่มในจุ่ม
อาจจะ คุณพีทอาจจะขาดตัวเดียวก็ได้ค่ะ
ไปเจอที่แก้มหมูแฟคทอรี่
เพราะตัวนั้นอาจจะ
เก็บอันไหนเก็บคะ
ไม่ได้ secret
เหรอมันไม่ใช่
หรืออาจ
secret แล้วมันซ้ำที่ตัวม่วง
นี่ใส่ตรงเลยนะ
เออ
ไม่มันฟ้ามากตัวเมื่อกี้ มันฟ้ามาก
เมื่อกี้บอกอะไร 6,000 อะไรค่าหิ้วอะ ฮะ ค่าหิ้วอะแกค่าเสียใจอะ
ไม่เป็นไรหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเดี๋ยวซื้อ10,000
ค่าเสียใจที่ใจมันเจ็บตอนเนี้ย เออสีฟ้าอ๋อนี่600,000ยังไม่600,000อีก60,000เร็วโอ้ยเศร้าอ่ะพี่พีเป็นลม
ใครอยากดูตัวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูตรงนี้
พันแปดแล้ว
พี่เก่งไม่ดีเลย
เมื่อกี้ นี่มันมี
เดี๋ยวจะฉันจะกินหัว
คือปกติมันมีตัวสีนี้
มันตัวเท่าไหร่เอามันไม่อยู่ในกล่องอันนั้นก่อนเลย
สีนี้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 ใช่ไหมครับ
เขา ไม่ได้บอกเราใช่ไหมว่า ซ้ำขึ้น
แล้วมันมี secret กับ super secret
วันนั้นเหมือนเขาบอกไหมไม่ใช่หรอ
แต่ไม่รู้ว่าตัวไหน
ถ้าซ้ำเอามาคืนเลย
เป็น Earth เนาะไม่รู้ตัวไหนคือโลกเนาะ
หนูไงคือโลกของพีท
ค่ะอันนี้
เรายัดอะไรเข้าหน้าเต็มเขามองไม่เห็น
ไม่ให้เขาดูนี่ให้เขาดูว่ามันมีตัวไหน
พี่พีทรอบหน้าพี่พีทต้องไปนะ
ไปไหนคะ
ไป
ได้ค่ะ ไหนหนูบอกหนูมีคน ไปบุกป๊อปมา ไป
ไปปิดไลฟ์แล้วไปบล็อกหมายกันไป
คุณพีทเป็นสองตัวนี้ใช่ไหมคะ
ตัวดำโลกอ้าว600,000ยังอีก20,000 เร็วๆกดหน่อยเร็ว
แล้วตัวสีฟ้าอ่อนคือ ดาวอะไรครับ
เนี่ยไปสองตัวล่าง
นี่คุณบอมคุณบอมจะอะไรกับคุณแก้มบุ๋มคุณบ
อ๋
ใช่ไหม
อม
อใช่แต่ไม่รู้คือตัวอะไร
มันมีสองตัวล่างอ่ะ
นี่
แล้วนี่มันคือตัวอะไรอ่ะ
นั่นคือโลกมั้ง
นี่ทั้งโลกปะแล้วเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวต้องดูป้ายมัน
สองตัวล่าง
แล้วเท่ากับหนูขาดใครเนี่ย
ขาดเดี๋ยวตอนเนี้ยนะต้องเปิดอันนี้ก่อนเหรอสรุป
เท่ากับหนูว่าขาดนี่
600,000แล้ว
แต่นี่ใช่ไหมหูแล้วตัวสวยด้วยที่ขาดอะเป็นไรอะ
ตอนนี้จูปิ
600,000
นี่หนูขาดนี่
เตอร์กับเมอร์คิวรี
สีชมพูเนี่ยกับสีเนี่ยอ่อนๆเนี่ย
600,000แล้ว
ไอ้นี่มาทำไมตั้งเยอะ
600,000แล้วดาวเสาร์สวยนะ
ถูกแล้วเขาบอกคุณผม
600,000แล้วอะพร้อม ทุกคนอยากเห็นยังครับ ยิ้มก่อนยิ้มก่อนเปิด
หนึ่งเว้ยคนดูเยอะ ปิดก่อน ไปสั่งด้วยนะคะพิซซ่าคอมพานีนะคะ1112นะคะ เน้นย้ำนะคะ40 สาขานะคะในกทมและปริมณฑลนะคะส่งภายใน20 นาทีค่ะโซนอื่นต่างจังหวัด30 นาทีนะคะถ้าเกิดใครไม่ได้นะคะก็จะได้รับคูปองนะคะ30 นาทีไม่ใช่ได้รับคูปองนะคะพิซซ่าถาดกลางค่ะแล้วก็สั่งในยอดบิลถัดไปขั้นต่ำ300
พิซซ่าผัดกลาง
บาทนะคะกินให้อร่อยนะคะ เน้นให้คนมาสั่งตามเยอะๆทุกคนไปสั่งหรือยังคะ สั่งก่อนนะแกแล้วก็ใช้ทั้งแบบในแอป นะแล้วก็ในแหวกแล้วก็โทรได้นะคะอะไรนะคะจะเปิดขึ้นแล้วนะคะ บุ๋มลีละเอ้าแกนานๆจะได้ทีนึงมาเป็นไรอ่ะแกก็ช่วยกันหน่อยได้ปะล่ะ
เออ
ไม่งั้นจะมีเงินไปซื้อของมาตามเหรอ
เดี๋ยวสั่ง
ตามมา
หนึ่ง
ค่ะพ่อ
หมดอ่ะคุณนกบอกคุณนกวันเนี้ยคุณนกไม่น่ารักแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยจริง
ใช่แล้ว ใช่ยูเรนัสใช่ได้ยูเรนัส
พี่เคสเหรอคะ
ฮะ
ยูเรนัสไงตัว limited ไง
จริงปะ
จริงตัว secret
อ๋อใช่ใช่
ใช่ได้ยูเรนัสน่ารักเดี๋ยวก่อน
แกะข้างใน
ทำไมได้ เดี๋ยว
นี่มันซีจริงหรือซีปลอม
ซีจริง
ที่จริงใช่ที่เขตจริงไงตัวเนี้ย
หรอ
ไม่ใช่เอิร์ธ
แต่มันไม่ใช่โลกใช่ไหมใช่เออใช่ไหม
ใช่เป็นยูเรนัส
ใช่สีฟ้า
น่ารักมากตัวเนี้ย เดี๋ยวก่อน การ์ดเป็น secret ไหมเป็นนี่ไงเป็นแบบ
ก็ไม่ปกติ
ไหน
อุ้ยใครอยากเห็นบ้างครับ ในที่สุดหนูก็ได้ secret อ่ะ
แต่หนูซ้ำไปสองตัว
ไม่เห็นเป็นไรเลย
อ๋อเออซูซี
โอ้ ขนลุก
โชว์ไม่ได้ซะด้วยสิว่าขนลุกว้า
อุ้ย
นี่
นี่ขนลุก
สวย
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ตาสีฟ้า
ได้ตัวนี้ เก็บซองแล้วจุ๋ม
วิเด็ด อ๋อตา
ยูเรนัส
มา
ทำไมพี่ได้จับปอนบุ๋มบุ๋มไม่เจ้าของมัน
อ่ะเอาเป็นเจ้าของมัน10,000ไม่อะไรได้ตัวนี้
ไม่ขายอันเนี้ย อุ้ยสวยมากเลยอ่ะอุ้ยตาก็สวยอ่ะแก กรีดเร็วไม่กรีดแล้วเหนื่อย
กี่กัน
อ่ะ โอ้แก สวยมาก เขาขายต่อเท่าไหร่วะพี่เอก ดูดิ พี่พีทบ้านเรามีมอลลี่ตัวนี้เราถ่ายไปให้พี่นนท์ดูเราถ่ายพี่นนท์ดู
ดีใจไหม
โชว์เพื่อนเร็วโชว์เพื่อน
จะโชว์สัก
เพราะว่าไม่ได้หากันได้ง่าย
ใช่ ได้ซ้ำแต่ถ้าได้ secret มาก็โอเค อ่ะ
ไม่หมายถึงว่าปากทำเหมือนไหม
อ๋อเหมื
ๆเออ
อนหลานเขาอะ ปากนี้ โอเค
อ๋อคุ้มแล้วบุ๋ม ซ้ำตัวหนึ่ง
สวยนะ
ต้องซื้อเพิ่มมาดิ ไม่ครบอ่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราเก็บตัวนี้แล้วเราขายทิ้งหมดเลยที่เหลือ
มันเหมือนจะเอาปืนยิงเป็ดเลย